สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมคีโมจังนะฮะกับอัพแพทวันนี้นะฮะวันพฤหัสที่ สิบสอง พฤษภานะฮะ ก็มีอัปเดตใหม่ๆโดนใจหลายตัวนะฮะ แน่นอนครับเอสมีการรีเมคปรับ skill นะฮะแล้วว่าเดี๋ยวจะทำ คลิปรีเมคของ S นะฮะรวมถึงการรีวิวตัวละครใหม่ลีจิ้งนะฮะ เดี๋ยวรอชมกันคลิปต่อไปละกันนะฮะคลิปนี้เราจะมาว่ากันถึง กิจกรรมต่างๆนะฮะที่อัพเข้ามาใหม่ใน patch นี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปว่ากันเลยดีกว่านะครับก็แน่นอนครับมีการรวบ กิจกรรมสองร้อยวันนะฮะรวมถึงกล่องเมต่างๆเนี่ย มาอยู่ในช่องกิจกรรมทางด้านซ้ายนะฮะกระดานคงเดิมนะครับ แล้วก็มีการ เอ่อเขาเรียกว่า มีกิจกรรมต่างใหม่ต่างๆที่เข้ามาใหม่ เยอะมากนะฮะก็สำหรับ dungeon พิเศษ dungeon พิเศษคืออะไรคือ dungeon เค้กนะฮะเดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะครับ อันแรกเป็น dungeon นะฮะเขาเรียก dungeon เค้กก็มีกิจกรรมนะฮะก็คือเมื่อคุณเล่นสามครั้งขึ้นไปนะฮะก็คือในหนึ่งอาทิตย์คุณเล่นสามครั้งขึ้นไปได้รับรางวัลเป็นใบเรียก หกดาวนะฮะ item นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า dungeon เค้กหน้าตาเป็นยังไงนะฮะก็เข้าทาง dungeon พิเศษนะฮะมีการปรับเป็น dungeon รายวันเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ dungeon อัปเกรดนะฮะที่เข้ามาใหม่นะครับเลเวลสิบขึ้นไปเข้าได้นะ ก็เข้ามาปั๊บนะฮะก็รางวัลก็จะเป็นเค้กแล้วก็ monster เอ่อนี่คือศัตรูนะฮะรางวัลจะเป็นเค้กอย่างเดียวนะครับ ระดับยากเนี่ยมันจะสุ่มเค้กสามถึงห้าดาวนะฮะเวลาเมื่อเราจบใช้สิบกุญแจนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกให้นะฮะว่าลงยังไงนะฮะ ก็ที่สำคัญรู้สึกจะต้องเป็นมีตัวกันสถานะอย่างสไปซ์นะฮะสไปซ์หรือซีกนะฮะแล้วก็มี เป็นพวกทะลุ buff เยอะๆนะฮะเพราะว่าถ้าตีธรรมดาจะเข้าแค่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ใช้เร่ง turn ก็ไม่มีผลนะฮะ เหมือนเป็น buff ติดตัวยังไงเงี้ยแหละ นะฮะอันนี้ก็คือ dungeon เค้กนะฮะ เราไปว่ากันต่อครับ กิจกรรมเยอะฮะไล่มาเรื่อยๆเลยนะฮะ ก็ต่อไปครับอัศวินใหม่หลีจิ้งปรากฏตัวนะฮะสำหรับหลีจิ้งนี่ก็เดี๋ยวมีคลิปแยกให้นะฮะหลีจิ้งเนี่ยเมื่อคุณเปิดได้จากสองร้อยห้าสิบ ruby นะฮะสุ่มสิบใบนะครับก็จะได้รับรางวัลเป็นท่าสี่ดาวนะฮะระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงอัปเดตครั้งต่อไปนะฮะ แล้วก็เมื่อคุณทำหลีจิ้งเป็นหกดาวเลเวลสามสิบนะไม่จำเป็นต้องบวกห้านะครับ ถึงอาทิตย์ถัดไปนะฮะก็จะได้เกราะหกดาวใบสุ่มนะฮะนี่ก็คือหลีจิ้งนะฮะ ต่อไปกิจกรรมฉลองรีเมคเอสอันนี้ผมลองกดเข้าไปดูแล้วเมื่อกี้มันไม่ขึ้นสองรอบแล้วอะนะฮะ เดี๋ยวติดตามทางหน้าเพจนะฮะ น่าจะเป็นการถ่ายรูปไปส่งนะฮะ เพราะว่าโพสต์ฉาก victory รับกันเลยเนี่ยก็เขียนอยู่นะ รางวัลน่าจะเป็นใบธาตุนะครับ อ่า เพราะตอนนี้ที่ทำ patch นี่คือแปดโมงนะฮะ มันก็ยังบางอย่างอาจจะยังไม่ครบถ้วนนะ รบกวนเช็คกันหน้าเพจหลักนะครับ แล้วก็ raid ครับ raid อัศวินแน่นอนครับ เป็นสี่จักรพรรดิลิโป้และอัศวินใหม่หลีจิ้งนะฮะ ก็ระยะเวลากิจกรรมเหมือนเดิมครับ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง แล้วก็ห้าโมง ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มนะฮะ ก็อย่าลืมไปนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปเปิดแน่นอนฮะ อัปเดต costume สี่ชุดใหม่ครับ พร้อมลดราคานะฮะ ก็เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแถมอะไรนะ มันลดอย่างเดียวนะ ก็ระยะเวลาอันนี้จะเป็นแปลกจากอันอื่นก็คือสองอาทิตย์นะฮะ ก็รู้สึกจะมีสี่ตัวนะ สี่ตัวสำหรับ costume ใหม่นะฮะ ก็จะมี เอส นะฮะ ยูริ ลีน่านะฮะ แล้วก็ซุนหงอคง ซ้ายนี่เป็นซุนหงอคงนะฮะ เดี๋ยวรีวิวให้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น เอส นะฮะ อันนี้เป็นยูรินะฮะ อันนี้เป็นลีน่านะฮะ ลีน่าได้ข่าวว่าตู้มมากนะ กิจกรรมต่อไปถูกใจนักเติมเงินครับ กิจกรรม cashback นะ cashback นี่นานๆจะมาทีนะฮะ แต่ว่าคนเติมเนี่ยชอบมากนะฮะ ก็เมื่อคุณเติมโปรอะไรก็ได้ที่มันมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ruby เนี่ย ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เติม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ruby อย่างเช่นโปรกลางหน้าแรก หกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะฮะ ได้ใบเลือกสี่ดาวนะฮะ แล้วก็ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ruby เนี่ย ก็จะแถมมา เก้าสิบ ruby นะฮะ โทปาส สิบห้า โทปาสก็จะแถมอีก เจ็ด เป็น ยี่สิบสอง นะฮะ หรือใครเติมชุดใหญ่นะฮะ ruby ในร้านค้า ruby นะฮะ อย่างปกติได้ สามพันสามร้อย กว่าบาทเนี่ย ได้ สองพันสองร้อย ruby ร้อยโทปาสก็จะได้เป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ruby นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบโทปาสก็เรียกว่า กระหน่ำฮะ ใครสายเติมกระหน่ำนะ ตอนนี้ที่ยังไม่เข้ามามันเป็นร้านค้าอลิส ผมไม่แน่ใจจะมีหรือเปล่า ถ้ามีคือ สิบโมงนะฮะ นี่ก็คืออัปเดต patch คร่าวๆนะฮะ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ กิวอยังอยู่ซีซั่นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ dungeon interface อย่างอื่นเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กระดานอะไรอย่างนี้เหมือนเดิม แล้วก็ก่อนหน้านี้เมื่อเช้ามันจะมีแจกจากกิจกรรมอะไรไม่รู้เหมือนกัน มีใบสุ่มอาวุธห้าดาว สุ่มอุปกรณ์ห้าดาวนะฮะ แล้วก็สุ่มเพชรหกดาวกับห้าดาวนะ น่าจะเป็นของกิจกรรมอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ ยังไงเดี๋ยวลองลองดูกันแล้วกันนะฮะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เพื่อนๆช่วยกันดูแล้วก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะฮะ ช่วยๆกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวจะมีการรีวิว S Remake นะฮะ รวมถึงอัศวินตัวใหม่ หลีจิ้งนะฮะ ความน่าใช้อะไรยังไงนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ กด subscribe ไว้ได้นะครับ